ช่วงนี้จะมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่า พี่อ้อยมีประกันโรคร้ายแรงไหมคะ อาจจะมาจากกระแส คุณหมอและก็นายตำรวจหนุ่มรูปหล่อ วันนี้พี่อ้อยก็เลยจะมาแนะนำสัญญาเพิ่มเติมโรคร้ายแรง CI Perfect Care นะคะ ซึ่งให้ความคุ้มครองถึง 36 โรค ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งตับไตหัวใจหลอดเลือด และยังคุ้มครองทั้งที่เป็นระยะเริ่มต้น ระยะกลาง และระยะรุนแรง จุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือว่า กรณีที่เราเสียชีวิตนะคะ แล้วยังไม่ได้มีการเคลมหรือจ่ายโรคร้ายแรงออกไปนะคะ ทุนประกันจากโรคร้ายแรงที่เราทำไว้ก็นับเป็นทุนชีวิตให้เราด้วย ยกตัวอย่างน้องที่ทำในวันนี้นะคะ อายุ 33 ปีทำทุนโรคร้ายแรง 1 ล้านบาทนะคะ จ่ายราย 3 เดือนเพียง 1,966 บาท ถ้าสนใจทักถามหน้ากดลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่อ้อยได้เลยนะคะ แล้วก็ดูเบี้ยตัวอย่างที่พี่อ้อยให้ดูนี้นะคะ